จ้าจ้าจ้า
กินแล้วนะจ๊ะ
เริ่มจ้าเอียงไง
เรียกเราออก
อืมเอาไหม
กินผักสม
อืม อือหือนี่ ใส่มือปะ อืม
บอกออกว่ะ
อืม
มันแซ่บมันติดกระดูกตรงนี้ บ่เป็นหยัง กินอะไรอื่นก็ได้
อืม
ผมไม่ค่ะ
อืม อือหือ
เขาบ่มีถุงมือเหรอเพิ่นมีถุงมือให้นะ
ถามไหม
มีถุงมือไหม
นี่ อือหือ
วางนี่มันเป็น
อืม
เอาสี่คู่เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะวางเลยค่ะค่ะวางจานก็ได้
อืม กรุบอยู่กรุบอยู่ ขอบคุณค่ะ โอ้ย งงไหม
อืม เอา
อืม
ป้าด
อื
ได้อี
Oh my god อืม
หนักกว่า อืม
อืม ไม่เพราะว่าเขาโฟกัสที่ตัวเรา
อืม ไม่เอาแล้วนะไหม
อาหารจานยัง จะแบ่งเขา
ตั้งถอยไปอีกนะ เออโอเค โอ้โหเอาทำไมเฮ็ด
สุดเนาะสุดแล้วเนาะ
อืมได้แล้ว
ถนัดมือนี่
อืมดอม กรอบปะ
ตัวไม่พอมีพอ
อือหือ แบบนั้น
พอกินน้ำนะ
มือไผเนี่ย
ของเขา
ออก
อืม กรอบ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  อืม เพิ่นเบี่ยงกล้องไปหาเราไปนิดนึง โอเค
ได้บ่ได้อีกเอาอีกบ่
อืมได้แบบ อืมอันนี้ อือหือ เอาเป็นพวกกิน
กินได้ อืม
หมาอันนี้แซ่บ
อืม อืม
อืม นี่ค่ะเพียวโค้งแซ่บมากเลย
เหรอ
ไป อันนี้แซ่บมาก เนี่ย159 บาท
39
159
ขอชิมหน่อยนะคะ
ถึงปะ
ถึง
อืม
พูดมาหน่อย
อืมแต่มา ครัวลุงฤทธิ์ เขาใหญ่จ้ะ อย่าพลาดนะจ๊ะ
ห้ามพลาดอีหลี
อืม
อันแบบนี้เขาฮ้อนท้องว่ามาเขาใหญ่อีหลี
อืม ไม่ยังแบบ
เพราะว่าเขาใหญ่เป็นภูเขานะต้องกินผัก
เมนูใหม่อะ
แซ่บอีหลีเนาะ
น้
โคขุนนะเนื้อโคขุน
อืมเนื้อโคขุนนุ่มอีหยัง
อร่อย
อีหยังนุ่มๆนี่แหละ
แต่ยังไม่มีในเมนู
ไม่มีในเมนู อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ
ฮอทบีฟค่ะเป็นเนื้อ
ฮอต
ฮอตบีฟ
ย่างโค
บีฟ
อร่อยไหมคะ
ใช
อร่อย
่
แนะนำเดือนนี้เป็นโปรเดือนนี้ค่ะ
อืมเฉพาะเดือน
อืม
ราคาใช่ราคาจะ
นี้ จะหมดแล้วนี่
ราคาถูกหน่อยค่ะ 159 บาทโปรเดือนนี้
อ๋อ อร่อยค่ะ
อ๋อ ราคานี้เฉพาะโปรเดือนนี้จะหมดแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ใช่
ไม่อ๋อใช่
แต่เขาก็ยังขายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาจะเพิ่ม
แต่ว่าราคา
อืม
ราคา
มันอาจจะแบบเพิ่มขึ้นใช่
อัพขึ้น
อร่อยมากอร่อยมาก
อืม
แต่หนูว่าอร่อยมันนุ่ม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย อันนี้ยังไม่ได้ชิม
เพราะหนูซื้อไปแพ็ค12 ไม้
อืม
อ๋อโอ้ แมงวัน
อ๋อ เลิศจ้ะแม่
ขันมาเมื่อวานยังไม่ได้เป็นแบบนี้ดอกอ่อน
แซ่บ
ำแม่มันกินของกัดถุงมือเจ้าของเกือบขาด
มึงกับแพ้ยาไปเลยลูก อืม อร่อยเกินคุณน้าอร่อยเกิน
คุณป้า
<laughs> คุณป้าคุณป้าอร่อยเกิน อืม
เมื่อกี้เราขับรถผ่านอยู่เนาะเฉพาะเราบ่ได้แวะ
เลยซอยป่ะ
เขาผ่านไปพุ่น เราบ่รู้ไง
ว่าอยู่อหย่างนุ่มๆอยู่เช้า
มา
เล็บตีนกัน
ซี่โครง
มา แมว
ซี่โครง อือหือ อร่อยมาก
แล้วก็สองมือ อืม
อืม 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 อร่อยมาก อร่อยมากคุณน้า อืม
เราต้องค่อยๆกินไว้เริ่มเมื่อยแล้ว เหมือนเร่งกินให้หนังพวกนึงเนี่ย
เออนี่แซ่บว่ะ
อืม
พอจังไหมนะ
มันคนละใหม่พอดีเนาะอุ้ยหางแมวเมียว
คนละไม้อยู่วังหนึ่งได้กินไม้เครื่อง เครื่องไม้
มันคนละใหม่เลยเนาะ
อืม
น่าจะไม่
อ๋อมันได้หาไหม บ่
นี่ สุดยอดมากคุณน้า
นี่คุณน้าสองมือดีกว่า
อืม
กินเขามือเดียวไงบุแปลกๆ เอานี่เด้น้ำจิ้มแจ่ว
เหมือนกัน
บ่
อร่อยมากคุณน้า อือหือ อืม กรอบอร่อย
อืมเฮียเพื่อนหมดเลย
อืม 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 เนาะอร่อย
ทำไมลองอันนี้เลย อันนี้ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ไม่ว่าเนื้อมันแข็ง
ไม่ เอาอะไรนะคุณ
เนื้อมันแน่น
อันนี้เนี่ยมันนุ่ม
เนื้อแน่น
อ้าว
แป้งมันนุ่ม
ทำไมอันนี้ทำไมปัดให้นะ
น้องเราศึกษา ภาษานะ พวกเขาเนี่ย
แม่นแม่นเร็วกว่าหมู่อยู่
<laughs>
เครื่องพวกเขาดี
บ่แม่นดอกมันเป็นอาหารเย็นพอดียังวะ เขาจะบอกว่ามันเป็นอาหารเย็นบางคนน่ะกินข้าวแลงนี่น่ะ
เอาไง
เอาข้าวสวยแม่นบ่
ครัวปิด6 โมงนะ เสีย ร้านปิดทุ่มหนึ่ง
นึกว่าปิด5:30
<laughs> อร่อย อร่อยมากคุณน้า Yeah. อืม อืม อร่อยเนาะ อืม
ปกติน้องบ่เป็นคนกินผักนะ
กินแล้ว
แม่น
กินแล้วลูกมันดี
แต่น้องคนกินผักอะดีแล้วแบบเนี้ย มันไป RO ตอนเฒ่าเห็นบ่ แต่ว่ายายน้อยกินผักแต่แรกแต่ใด
อืม
กินผักวันละกิโล
เฮ้ยอันนี้นะ
แม่น อืมขอกินอันนี้เลยเด้อ
เริ่มสโลว์แล้ว อันนี้ครับแม่
บ่กินอันนี้
บุกรถบุกสองบุกกับบุก
อืมอร่อยมาก
หนีจากความวุ่นวายเมืองกรุง
มะม่วงกับเมืองจีน
มุ่งสู่ อือหือ
ธรรมชาติกลับสู่ธรรมชาติ ดีนะ โอ้ ทำร้ายชีวิต
เนียน มัน ใส่ถุงมือแล้วมันจับบ่ค่อยได้อืม
มันมื่น
อืม อืม
ขออันปาดเนื้ออีหลีได้บ่
เนาะ ส่วนฟัน
แต่อาหารประเทศไวมากเลยนะ
หือ
นี่เฮ็ดไว้แล้ว
เพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว อย่างแซ่บเด้อ
อืมแซ่บ
เออเพิ่นแค่เอา ซอสทา
เอาว่าเพิ่นต้ม
แม่น
ต้มเออ
จะไปว่ะ
อืม
อืม อันนี้ประพัน
ทานแซ่บ
วะเอาไปไหม
เอาอยากได้ผักตรงนั้น
อือหือ อืม เออ
อืมอร่อย
ครัวลุงฤทธิ์นะคะ มาเขาใหญ่ ไม่ควรพลาดจ้า อืม
เอาไว้ใส่ละ โทษนะคะ
ขยับไปนะ
พอได้ไหม
เกินค่ะยังไม่มีประโยชน์ไม่กินหรอก ทำลายตัวเอง
อืม
นี่ต้องเอาไปสิบ่
อื้อหือ
อ๋อนี่ใส่ขนมปัง พี่ของก่อน นางเอกก็กินกัน
อืม
อืม นี่นางร้ายเขากิน
กินคือกันนางเอกก็กินเป็นอันนั้นน่ะ นี่ค่ะ ไม่ก็
อือหือ
เห็นภูเขาลูกนั้นไหม
<laughs>
เห็นน้ำตกไหมเห็นลำธารอันนั้นไหม
อืม อืม
ประเด็นคือหันตามเนี่ยนะ
<laughs> โอ้ยอิ่มบาดเนี่ย อืม เลยเลยเลย อร่อยเราแนะนำเลยนะคะ
ไม้ญี่ปุ่น
ที่ไหน ที่ไหนคะ
ไม้ญี่ปุ่น
อืมบ่เป็นหยัง
เป็นยังไงไม้ญี่ปุ่นไหม
ที่ครัวลุงฤทธิ์
ครัวลุงฤทธิ์
เขาใหญ่
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ที่เขาใหญ่
ใคร
เชิญเลยนะคะ
ประมาณ จริงๆ
<laughs>
แซ่บแน่นอน
ตามรีวิวมาเขาบอกว่า ถ้าไม่มาถือว่ามาไม่ถึง
อืมเราถึงแล้ว
เราถึงเขาใหญ่แล้ว
โอเค เราจะกินแล้วไปล้างมือ เราอิ่ม โอเค bye bye แตง